โอเค
โอ้โห
เอานะถ้าพูดถึงช่วงนี้เนี่ยน้องๆวัยรุ่นที่ติดตามรับชมละครไทย
ละครไทยเรื่องอะไรครับ
นะครับอีกหนึ่งช่องมาแรงมากสำหรับ GMM 25 นะครับที่ตอนนี้ก็มีละครหลากหลายออกมาเลย
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเรื่องที่จะมาพูดถึงกัน
เรื่องอะไรเอ่ย
รู้จักเขาบอกว่าวัยรุ่นน่าจะเป็นสมัยของพี่เฟิร์สเนี่ย
หืม
น่าจะรู้จักกันสำหรับเรื่อง O Negative
โอเนกาทีฟโอเนกาทีฟถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นคุณเลแมคโดนัลล์เล่น
อันนั้นคือรุ่นนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับมาดู
กับคุณทาทายัง ใช่
O Negative ของครั้งนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมีโปสเตอร์ภาพขึ้นมาให้ชมกันด้วยนี่
อ่า นี่
นักแสดงเป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะฮะ เขาบอกว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของกลุ่มเพื่อนรักนะครับเลือดกรุ๊ปโอความสัมพันธ์กับเรื่องราวการใช้ชีวิตในมหาลัยครับของปริมฝุ่นชมพู่อาร์ตแล้วก็ปืนครับกับความรักเลยแล้วก็อาจารย์เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาให้นิยามเอาไว้นะครับว่าเราออกแบบทุกอย่างได้ยกเว้นความรักเพราะว่าความรักออกแบบตัวมันเองครับ
ถูกต้อง
นะฮะเรื่องนี้นะครับจะฉายของช่อง GMM 25 ด้วยนะครับเขาบอกว่าความรักเนี่ยเป็นคำตอบที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้แล้วก็แลกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างไรนะครับอันนี้เป็นการรวมตัวนักแสดงวัยทีที่น่าจับตามองที่สุดในยุคนี้เลยอย่างเช่นเก้าจีรายุนะครับหนุ่มเก้าเอง
อ่า
ต่อธนภพครับแล้วก็เก้าสุภัสรานะครับวีโอเลตแล้วก็ก้อยอรัชพรครับใน O Negative รักออกแบบไม่ได้ครับจะฉายในทุกวันพุธพฤหัสนะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปจะเริ่มนะครับในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ด้วยครับ
ทั้งห้าคนนี้เป็นเรื่องกรุ๊ปโอหมดเลยป่ะ
ใช่นะน่าจะใช่
จริงป่ะตัวจริงอะน่าใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นะฮะผมก็คงไม่ไปลงลึกถึงขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องนี้นะครับเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองเป็นซีรีส์ของวัยรุ่นน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมุมมองความรักต่างๆอย่างที่เขาอะความรักอะมันออกแบบไม่ได้จริงๆนะฮะ
<laughs> เออ โหเรื่องนานมากแล้วผมจำไม่ได้แล้วแต่เรื่องเป็นเรื่องคือว่า
ใช่ไหม ครับผม
รักกันในกลุ่มเพื่อนนี่แหละแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
เราชอบกันเป็นแฟนกันเนี่ยแล้วเพื่อนอีกคนมาชอบเพิ่มอีกคนเนี่ยแล้วก็แต่จริงแล้วอ่ะการที่เราคบกับอีกคนนึงอยู่เนี่ย
ครับ อืม อืม
ตามจริงเราชอบอีกคนนึงอ่ะ
ครับผมโอ้โหอีกคนนึงบุคคลที่สามเยอะมากเลยเรื่องนี้
โอ้โห ยาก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 มาก
เยอะจนงงเลยทีเดียว
แต่มันเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะ
ครับ
สมมติพี่กับสวยคบกัน
เฮ้ยไม่ต้องสมมติอย่างนั้นได้พี่คบคนอื่นก็ได้ไม่ต้องคบคนน้องสวย
อ่า อ่า โอเค อ่าพี่คบกับคนอื่นอยู่
ครับผม
แต่เพื่อนในกลุ่มนะ
อืม
แล้วก็สวยเนี่ย
มีสวยอีกแล้วเหรอ
เป็นเพื่อนกันเหมือนกันแล้วก็คนเป็นเพื่อนในกลุ่ม
อ่าฮะ
ก็มาแอบชอบพี่
ครับผม
พอแอบชอบพี่แล้วเนี่ยแต่พี่เองอ่ะพี่ก็ชอบสวยนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าตัวเองเขา
เรียงตัวละครยากมากเลยอ่ะ
โอ้ยมันอยู่อย่างนี้เนี่ยมันงงอย่างนี้เนี่ย
นี่เราพูดถึงกี่คนเนี่ย
ก็ถึงบอกสามคนคนสามคนแค่สามคนแค่สามคนเอง
เกือบ10 แล้วนะโอ้นี่แค่ 3 คนเหรอ เมื่อกี้นับมานี่จะ10แล้วนิ้วไม่พอแล้วเลยเนี่ย
เออ สามคนเองแล้วมันอย่างนี้เสร็จปุ๊บมีแฮมขึ้นมาอีกคนนึงอีก
โอ้โห
แฮมก็มาชอบไอ้คนนี้อีกทีเงี้ยมันก็ไปโอ้โหเยอะเยอะเยอะมากแล้วก็มีความเป็นเพื่อนเนี่ยมากั้นอยู่ตรงกลางอีก
นะฮะ ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นยังไงนะฮะก็ติดตามกันได้โดยเฉพาะนักแสดงเนี่ยน่าจับตามองมาก
ถูกครับ
นะ9ต่อนะครับทั้ง9จิรายุแล้วก็9สุภัสรานะครับ9 สไปซ์นั่นเอง
รุ่นผมนี่รู้สึกจะเป็นน่าจะเป็นคุณชาคริตกับคุณเล
นั่นยุคคุณไงอันนี้เป็นยุคของเด็กรุ่นใหม่แล้วนะครับเขาบอกว่าความรักอันมุ้งสวยถึงความรักเนี่ย
ใช่ ขำขำ
ความรักถึงจะออกแบบไม่ได้เนี่ยแต่ว่าแอบบอกกันได้นะครับ
ไอ
แล้วนี่บอกหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้ แหม
เดี๋ยวทีมงาน
ดีทางนู้นอะ
พักเบรกแป๊บนึงได้ไหมขอเวลาสักครู่หนึ่ง
ทีทางนู้นเราพูดดีใช่ทีทางเราเนี่ยแหม
ครับผม
เออ
เขาเรียกว่าน้องเลือกทางที่ถูกแล้วครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็อย่าลืมชมได้นะครับช่อง
อื้อหือ
GMM 25 นะครับเริ่มวันที่ 27 ตุลาคมนี้ใครที่ชอบ
อ่า
ละครแนววัยรุ่นแบบนี้เนี่ยแล้วครั้งนี้จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนติดตามให้กำลังใจกันด้วย
ถูกต้องครับผม
นะครับและช่วงนี้ครับต้องขอบคุณด้วยทาง GMM 25 นะครับที่มีของรางวัลดีๆมามอบให้กับเราเสมอเลยอย่างครั้งนี้เราก็มีเสื้อนะครับเดี๋ยวให้น้องสวยโชว์นิดนึง
อ่า
อันนี้เป็นเสื้อจาก เขาเรียกว่าเพลิงกฤษณาครับเป็นเสื้อปีกทองนะครับ
ปีกทอง
แต่ว่าไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าอันนี้เป็นเสื้อที่มาพร้อมกับลายเซ็นนะครับ
อ่า
นี่คุณเฟิร์สเราต้องช่วยน้องถือล่ะนะฮะถือไป
ครับผม
แกะโชว์สักอันหนึ่งจะแกะเดี่ยวมันเป็นพรีเมียมมากเลยนะ
มันเป็นพรีเมียมมากเลยไม่
คือ
เราต้อง
ด้วย
อยากแกะ
แจกอ่ะ
ความที่เราไม่ได้แกะเนี่ยเพราะว่าจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยจริงๆมีลายเซ็นด้วย
นี่
ถูกนี่ตรงนี้ตรงนี้
นะฮะ นี่จะมีลายเซ็นอยู่ตรงป้ายแล้วก็ตรง
อ่านั่นแหละ
อันนี้ของ
ป้ายขาวจะเป็นชื่อของลายเซ็นนะครับอย่างของผมเนี่ยก็เป็นสาวแป้งออนจิรานะครับเสื้อตัว
พิมพ์
อืม
นี้นะแล้วก็เอมณีรัตน์นะครับ
อ่า
น้องสวยจะเป็นอะไรอ่ะสองคน
ของพิมพ์พิมพันธ์ค่ะ
พิมพันธ์แล้วก็อีกคนหนึ่ง
อ่า ของผมเป็นของหนุ่มชอนจินดาโชติ
ชอนจินดาโชตินะฮะแล้วก็นี่
อ่า
แป้งโกะค่ะ
ใครที่ชอบแป้งโกะแฟนคลับน่าจะเยอะนะ
ผมแค่อยากรู้ว่าของแป้งโกะทำไมเป็น XL
<laughs> ไม่เขาให้เซ็นเฉยๆ
อ๋อ
นะครับก็วันนี้จะแจกกันสำหรับเสื้อพร้อมลายเซ็นแบบนี้วิธีการก็ให้ส่งข้อความมันเข้ามาแล้วกัน
อืม ครับผมอ้าวไหนว่าให้โทร
นะครับส่งข้อความเข้ามาได้ ข้อความเลยดีกว่า
ข้อความเหรอ
ครับผมนะส่งมาได้เลยนะครับก็พิมพ์ข้อความพิมพ์
โอเคโอเค
L เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4642600 นะครับแต่ว่าวงเล็บให้เราด้วยว่า
ใช่
GMM
ครับผม
25 นะครับแต่ว่าใครจะได้ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยรบกวนขอเป็นสุ่มแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะฟิกแต่ละคนชอนจินดาโชติกับแป้งโกะก็น่าจะหมดเลยนะ
ครับผม คือ ลงชื่อไว้แล้วกันว่าอยากได้ของใครแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันอีกทีหนึ่ง
สุ่มอีกทีด้วยเหรอลงชื่อด้วยเหรอ
เอาเพราะเผื่อมีคนลงชื่อมาแบบว่าอยากได้ของชอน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  ใช่ไหมเราได้เอาคนที่ขอของชอนทั้งหมดเนี่ยมาสุ่มกันว่าใครจะได้ของชอนไปถูกต้อง
มามิกกัน ถ้าเกิดว่าส่งมาพอดีของรางวัลก็โอเคเลย
ถูกต้องโอเคก็โอเค
นะฮะยังไงขอบคุณด้วยนะครับ GMM 25 ครับมอบของรางวัลดีๆให้เสมอเลยติดตามรับชมได้นะครับทุกวันละครดีๆหนังดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ GMM 25 ครับ
ครับ ถูกต้อง อ่าอ่ะวาง
อ่ะ และนี้ให้พริตตี้สาวสวยของเรานะเก็บไว้ก่อน
ฝากไว้ฝากไว้ พิตตี้พิตตี้